สวัสดีปีใหม่ สองห้าห้าเก้า นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปในปีนี้นะครับ สำหรับขนมที่จะมาชวนชิมกันในวันนี้ก็เป็นคาราเมลจากฮอกไกโดนะครับ พอดีมีเพื่อนชาวญี่ปุ่นที่อยู่ที่ฮอกไกโดเขาส่งมาให้ลองได้ชิมกันนะครับ ขึ้นชื่อว่าฮอกไกโดครับก็มีของกินดังๆนะครับ อนอกจากในเรื่องของปู แล้วก็อาหารทะเลแล้วก็จะมีเรื่องของนมชีสเนยแล้วก็คาราเมลนะครับ สำหรับขนมคาราเมลอันนี้นะฮะก็มีรสที่หวานมันอร่อยดีนะครับ ใครที่มีโอกาสได้ไปที่ฮอกไกโดก็อย่าลืมหาซื้อมารับประทานดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ